เคล็ดอย่างหนึ่งของนะการภาวนา คือให้เราทำความรู้สึก นะทุกๆครั้ง ที่เรานะฝึกปฏิบัติฝึกสติฝึกสมาธิ ให้รู้สึกเหมือนว่าเป็นครั้งแรก นะ สิ่งที่เรากำลังทำนี่เป็นสิ่งใหม่ นะ ไม่ใช่สิ่งที่เราเคยทำมาแล้วหลายครั้งหลายหน จนชิน นะ ว่าถ้าเราทำความรู้สึกว่ามันมันเป็นของใหม่ นะความใส่ใจของเราความตั้งใจของเราเนี่ย มันจะมีความ ตื่นตัว นะมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเรานั่งลงไป แล้วรู้สึกว่าสิ่งนี้เราเคยทำมาก่อนแล้ว เราจะรู้สึกคุ้นเคยกับมันมากเกินไป ทำให้ขาดความสังเกต พยายามทำความรู้สึกนะให้เหมือนว่าเป็นของใหม่ เหมือนเราไม่เคยทำมาก่อน นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องการทำใจ แต่ถ้าเราสังเกต ดูดีๆดูให้ละเอียด เราก็จะเห็นว่าการ ฝึกสมาธิทุกครั้ง ก็เป็นของใหม่ นะเพราะลมหายใจที่เราหายใจเข้าไป ก็เป็นของใหม่ นะทุกครั้งที่เราหายใจเข้าหายใจออก ก็เป็นของใหม่ นะไม่ใช่ของเก่า ขณะที่เราดูลมหายใจเข้าออก อันหนึ่งเราก็สังเกตเห็น นะ ความเปลี่ยนแปลง นะของลมหายใจ ที่มันเข้ามันออก นะ ลมหายใจอันเก่านะก็ผ่านไป เราหายใจเอาสิ่งใหม่เข้ามานะก็เท่ากับว่าร่างกายของเราเกิดความเปลี่ยนแปลง จิตใจของเราก็เหมือนกัน เกิดความเปลี่ยนแปลง นะไปตลอดเวลา ธรรมะก็สอนเราอยู่ทุกลมหายใจเข้าลมหายใจออก สอนให้เห็นถึงอนิจจัง นะไม่ว่าเราจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตาม นะไม่ว่าเราจะสังเกต นะหรือไม่สังเกตก็ตาม มันก็เปลี่ยนของมันอยู่อย่างนั้น เหมือนกับวันคืน นะที่มันล่วงไป ล่วงไป นะมันก็ล่วงไปของมันอย่างนั้น นะขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะพิจารณามันนะหรือไม่พิจารณามัน ถ้าเราพิจารณาเราก็จะเห็นว่าวันคืนมันล่วงไปล่วงไป มันไม่ได้ล่วงไปเฉยๆนะแต่มันเอาเวลา นะที่เราควรจะได้ใช้ นะในการพัฒนาในการ ปรับปรุง นะทำในสิ่งที่ดีงาม นะให้หายไปด้วย ระยะเวลาของเราก็ นะเหลือน้อยลง นะ ถ้าผ่านไปหนึ่งวันก็เหลือน้อยลงหนึ่งวัน ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงก็เหลือน้อยลงหนึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้ามอง พิจารณาอย่างนี้ก็จะเห็นว่า เวลาที่เรามีอยู่เป็นของมีค่า นะเพราะมันหายไปได้ แล้วมันเรียกร้องกลับคืนมาไม่ได้อีกแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะนะไม่มีโอกาส ได้อยู่ในยุคของหลวงปู่มั่น ไม่ทันหลวงปู่มั่น ไม่ทันหลวงพ่อชา แต่เราก็ยังทันครูบาอาจารย์นะที่ได้สืบทอดคำสอน สืบทอดปฏิปทาให้เราได้เห็น นะ งั้นในวันนี้ทุกวันนี้นะ ถึงแม้เราจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสใกล้ชิดกับครูบาอาจารย์ในยุคหลวงปู่มั่นหลวงพ่อชา แต่เราก็มีครูบาอาจารย์มีสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยพอสมควร ในการปฏิบัติ เราไม่รู้วันหน้าข้างหน้าจะมีความพร้อมความเหมาะ ในการปฏิบัติ มากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสในวันนี้เวลานี้ ก็ทำในปัจจุบันนี้ให้มันดีที่สุด เท่าที่จะทำได้ เพราะว่าเวลามันล่วงไปล่วงไปอย่างนั้น ถ้ามองครูบาอาจารย์เราก็ไม่รู้ว่าครูบาอาจารย์จะอยู่กับเรานานแค่ไหน มองถึงตัวเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่แน่ใจเหมือนกัน ว่าเราจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน นะพิจารณา นะถึงความไม่แน่นอนของชีวิตอันนี้ พิจารณาให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง ความไม่แน่นอน ในระดับใหญ่ในระดับของชีวิต ที่มันเปลี่ยนแปลง ละเอียดลงมาจนกระทั่งถึงลมหายใจเข้าลมหายใจออก ที่มันเปลี่ยนไปอยู่ทุกขณะ สรรพสิ่งทั้งหลาย มันก็ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงนี้เองนะ เราก็ใช้ชีวิตนะเคลื่อนไหว ร่วมไปกับความเปลี่ยนแปลงอันนี้ นะมันเปลี่ยนแปลงทั้งข้างนอก เปลี่ยนแปลงทั้งข้างในจิตใจของเรา สังเกตดูอารมณ์ความรู้สึก นะที่เกิดขึ้นในใจ นะมันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ไม่ได้คงทนถาวรอะไร ถ้าเราไม่ไปส่งเสริม ไม่ไปอยู่กับมัน ไม่ไปคิดต่อกับมัน ดูเฉยๆรับรู้เฉยๆก็ปล่อยมันไปให้เป็นตามเรื่องของมัน มันก็ดับไปเปลี่ยนไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นเรื่องอื่น ถึงแม้ว่าเรานั่งสมาธิแล้วมันจะมีความคิดฟุ้งซ่านตลอดเวลา นะ ก็อย่าเพิ่งไปเสียใจกับความฟุ้งซ่าน นะจับเอาความคิดฟุ้งซ่านนั่นเองก็เป็นเครื่องมือในการพิจารณา สังเกตเห็นว่าฟุ้งซ่านมันไม่ได้ฟุ้งเรื่องเดียว มันฟุ้งเรื่องหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนไป ดับไปแล้วก็เกิดเรื่องใหม่เกิดขึ้นมาก็เปลี่ยนไป ดับไป เราเอาความสนใจเอาความสังเกต ไปอยู่ที่การเปลี่ยน การดับนะของความคิด นะ ถ้าเปลี่ยนความสนใจเป็นอย่างนี้ต่อให้คิดฟุ้งตลอดทั้งชั่วโมง มันก็เป็นการภาวนาอยู่กับอนิจจังตลอดทั้งชั่วโมงเหมือนกัน ก็เป็นหัวข้อของเรา เช้าวันนี้ก็มีคำถามที่ นะ อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องของการใช้มรณานุสติ ท่านอาจารย์ปุ้มก็ฝากอาตมาว่า วันนี้วันสุดท้ายก็น่าจะพูดถึงเรื่อง มรณานุสติ อันที่ยากอันหนึ่งนะของ การพิจารณามรณานุสติ นะก็คือว่า เวลาเราพิจารณา เราหยิบเรื่องนี้มาคิด ก็น้อยคนมากที่จะอดเศร้าเสียใจไม่ได้ นะ นะ อย่างเช่นถ้าเราลองนึกอยู่ตอนนี้ นะเราใช้วิธีภาวนาเหมือนเดิมในการที่ เอาความคิดของเรานะไปจดจ่อ นะถึงคนที่เรารัก แล้วถ้าเรานึกถึงเขาว่าเขาจะต้องเสียชีวิตจากเราไป จะต้องตายจากเราไป ปุถุชนส่วนใหญ่ก็จะต้องเกิดความรู้สึกนะเศร้าใจ นะสลดใจ แต่อย่างที่ท่านอาจารย์สอนว่าถ้าเราพิจารณาความตาย พิจารณามรณานุสติแล้วเกิดความหดหู่เกิดความเศร้าใจ แสดงว่าพิจารณาไม่ถูก มันไม่ถูกที่ตรงไหน นะ ธรรมชาติของคนก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคิดถึงพ่อแม่ของเราผู้มีพระคุณของเรา หรือคนเป็นพ่อเป็นแม่คิดถึงลูกที่ตัวเองรัก แล้วลองคิดถึงว่าเขาจะต้องตายจากเราไป สมมติว่าเป็น พรุ่งนี้ นะอาทิตย์หน้าก็ต้องตายจากเราไป มันก็ต้องอดเศร้าเสียใจไม่ได้ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติ ของปุถุชน แต่วิธีพิจารณาก็คือว่า ให้เราสังเกตว่าพอเราคิดอย่างนี้ใจของเราก็เกิดความเศร้าขึ้นมานะแต่อย่ารีบไปอยู่กับความเศร้า นะให้รีบพลิก พลิกไปดูว่าขนาดที่จริงก็ยังไม่เป็นอะไร เขาก็สุขภาพดีอยู่ แค่คิดว่าเขาจะตาย เราก็ยังเสียใจขนาดนี้เลย นะถ้าเขาตายจริงๆเราจะเสียใจมากแค่ไหน อืม อ่า พลิกคิดคิดอย่างนี้ก็จะเห็นว่า ธรรมะมันสำคัญจริงๆนะ ถ้าไม่มีธรรมะนี่เราจะอยู่ยังไง นะเราจะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงความพลัดพรากสูญเสีย จากคนที่เรารักได้ยังไง เพราะฉะนั้น ก็เห็นว่าเออนี่เราจะต้องฝึกต่อ นะขนาดแค่คิดเราก็ยังเสียใจอย่างนี้เลย นะ ดีแล้วตอนนี้ที่ยังไม่เกิดจริง เราก็ซ้อมไว้เพื่อให้เห็นว่าใจของเราเป็นแบบนี้ เราก็จะ ฝึกต่อไป นะเพื่อให้เราไปเผชิญกับเหตุการณ์ที่ถ้ามันจะเกิดขึ้นจริง เราก็คงจะทำได้ดีขึ้น ดีขึ้นกว่าเดิม นะ ดีกว่าไม่เคยฝึกเลย นะ อันนี้ก็คือตัวอย่างเนี่ยในการพลิก นะขณะที่เราภาวนา มันก็คิดขึ้นมาแล้วมันก็เกิดอารมณ์โดยธรรมชาติ นะแต่จุดสำคัญคือ ต้องหา หาข้อคิด นะหาจุดพลิกออกมาให้ได้ หาไม่ให้ไปจมอยู่กับอารมณ์เศร้าหมองที่มันอาจจะเกิดขึ้น จากการคิดการพิจารณา นะ ลองพลิกหามุม นะอย่างที่ตัวอย่างนี้ว่า พลิกขึ้นมาแล้วนะ มันก็เปลี่ยน นะจากอารมณ์เศร้าหมอง นะว่า กลายเป็นเห็นคุณค่าของการปฏิบัติ เกิดกำลังใจว่าเราต้องตั้งใจปฏิบัติให้มากขึ้น นะ พอดูสิขณะเราปฏิบัติมาขนาดนี้แค่นึกมันก็ยังเสียใจเลย นะ ถ้าเจอจริงๆมันจะสักเท่าไหร่ อันนี้เป็นประโยชน์ของการเจริญมรณานุสติในขณะที่เรายังมีสุขภาพแข็งแรงดีอยู่ เนี่ยหรือคนรอบข้างเราก็ยังดีอยู่ นะ นะเขายังไม่เจ็บไข้ได้ป่วย นะหรือเราเองก็ยังไม่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือป่วยก็ไม่รุนแรง นะ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่เราควร จะเอามาคิดเอามาพิจารณา นะเพราะพิจารณาตอนนี้เนี่ยนะ มันยังปลอบใจตัวเองได้ว่ามันไม่จริงมันยังไม่เกิด นะเพียงแต่เราซ้อมเฉยๆนะซ้อมมันอาจจะซ้อมแล้วก็ยังไม่ได้ดีก็เรายังไม่เป็นพระอรหันต์ เรายังไม่บรรลุธรรม นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นธรรมดา นะแต่เราเห็นว่าขนาดซ้อมเนี่ยมันยังเป็นแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นนะ เราก็ยังสอนใจตัวเองได้ว่าควรจะต้องปรับปรุงตรงไหนพัฒนาตัวตรงไหนขึ้นมาเพิ่มเติม อันนี้ก็เป็นการ เจริญมรณานุสติอีกแบบหนึ่ง นะ นะให้เห็นว่าเรายังคงต้องปฏิบัติเพิ่มเติม นะให้เห็นคุณค่าของธรรมะ ที่จะมาประคับประคองใจ เวลาที่เราจะต้องเผชิญกับความพลัดพรากสูญเสีย นะ ถ้าพิจารณาความตายของตัวเอง นะ ก็ให้ลองสมมุติดู สมมุติว่าเราจะตาย จากโลกนี้ไป นะ ถ้าจะให้ดีก็สมมุติเอาตายตอนนี้เลย ตอนขณะที่กำลังนั่งสมาธินี่แหละ ตายไป เราก็ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างนะที่เรามีอยู่ในโลกนี้ไป เพราะเราเอาอะไรไปด้วยไม่ได้ นะคนที่รักก็ตาม นะทรัพย์สินข้าวของเงินทองที่เรามีอยู่ก็ตามก็ต้องทิ้งไป นะมันก็ไม่เหลืออะไร นะเพราะฉะนั้น พิจารณาอย่างนี้แล้วว่าถ้าเราตายจริงๆสิ่งเหล่านั้นมันล้วนไม่มีความหมายเลย นะ นะแทนที่จะมองแล้วกลายเป็นความหดหู่เสียดายแล้วก็มองว่า เอ๊ะที่ผ่านมาเราก็ใช้เวลาไปวุ่นวายกับเรื่องที่มันไม่ใช่มีความหมายอะไรกับชีวิต ไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดของชีวิต เพราะเราตายไปแล้วเราก็เอาไปไม่ได้ อันนี้ก็เป็นการ ภาวนามรณานุสติและสอนตัวเอง เป็นข้อคิดพิจารณา ในความสำคัญอยู่ที่ว่าเวลาเราพิจารณาพวกนี้เนี่ยนะ มันเป็นการคิดก็จริง นะ แต่ว่า นะ เราเถียงไม่ได้ นะมันอยู่ในความคิดมันอยู่ในจินตนาการก็จริง นะแต่มันเกิดขึ้นแน่ๆนะ เราก็เถียงไม่ออกว่ามันไม่เป็นความจริง ว่าเราจะไม่ตาย คนที่เรารักจะไม่ตายมันก็เถียงตัวเราไม่ได้ แต่ใจของเรานั้นไม่ค่อยอยากจะยอมรับความจริง นะสังเกตดู นะ นะทุกคนรู้ ว่าถึงเวลาก็ต้องตาย แต่พอถึงเกิดขึ้นมาจริงๆก็ร้องไห้กันนะ เป็นส่วนใหญ่ มีใครบ้างที่จะไม่ร้องไห้ไม่เสียใจ เมื่อคนที่เรารักนะต้องตายจากไป หรือว่าตัวเราเองจะต้องเผชิญนะกับภาวะที่มีความทุกข์ นะความเจ็บปวดในวาระสุดท้าย มันก็เป็นภาวะที่น่าหวาดหวั่น เพราะฉะนั้น นะ เงื่อนไขสำคัญของการที่เราจะภาวนาพิจารณาความจริงของชีวิตก็คือความตายนี้ ก็คือการ อย่าไปอยู่ดีๆก็หยิบขึ้นมานะ แต่ภาวนาอย่างอื่นก่อน นะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การภาวนาในเรื่องที่ทำให้เกิดความสุขใจ นะความปิติ นะไม่ว่าจะเป็นเมตตา หรือการเจริญสติเจริญสมาธิ ให้เกิดความสงบเกิดความสุขในใจ แล้วเราอาศัยใจที่เป็นสุข นะ ที่มีปิติมีความอิ่มเอิบในธรรมะ นะเพื่อไปพิจารณาความจริง ใจที่มีปิติใจที่มีความสุขนะจากการเห็นความจริงตามธรรมะเนี่ย นะเวลาไปดูมันจะไม่หดหู่ นะมันจะไม่เศร้าหมอง นะเพราะเราจะยอมรับได้ว่านั่นคือความจริงของชีวิตที่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ นะอย่าว่าใครเลยแม้กระทั่งพระพุทธเจ้าของเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ นะ พิจารณาอย่างนี้เราจะเห็นว่าโอ้ ชีวิตนี่มันมีค่าเหลือเกิน นะ นะเพราะว่ามันสูญได้มันหายได้ นะพอมันหายมันก็หายลับเลย นะมันเรียกกลับคืนมาไม่ได้เลย นะเพราะนั้นวันเวลาที่เรามีอยู่ มันก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าเหลือเกิน นะ เราจะไปมัวเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องทำไม นะ เรื่องที่มันไม่ใช่เรื่องสำคัญ ก็ไม่ควรจะต้องไปเสียเวลากับมัน นะควรจะเอาใช้เวลาที่มีคุณค่านี้ทำในสิ่งที่มันมีประโยชน์ ทำในสิ่งที่มีความหมาย กับชีวิตของเรา เนี่ยถ้าเราภาวนาพิจารณาอย่างนี้ นะ ทำจิตใจให้เป็นสุขก่อน นะเอาใจที่มีความสุขเนี่ย ไปดูความทุกข์ ที่เป็นความจริงของชีวิต ใจของเราก็จะไม่จมไปกับความทุกข์ นะเราจะเห็นมันตามความเป็นจริง นะ อย่าไปรอ รอจนกว่าใจของเรานะจมอยู่กับการเผชิญความทุกข์จริงๆนะไปเจอของจริง คราวนั้นบางทีก็เอาไม่อยู่ นะไม่เคยซ้อมไว้ก่อน นะ หรือว่ามันเป็นของจริงแล้วเราก็ ไม่สามารถปฏิเสธมันได้ นะรับมือกับมันได้ไม่ดี แต่ขณะนี้มันยังไม่เกิดจริงเราก็ซ้อมนะ เนี่ยตั้งใจหยิบขึ้นมาคิดอย่างเนี้ย พอคิดแล้วก็สังเกตจิตใจของเราตลอด ว่ามันเป็นอารมณ์แบบไหน ถ้ามันเป็นอารมณ์หดหู่เศร้าหมองก็ต้องพลิก หาวิธีคิดใหม่ ที่จะพลิกอารมณ์หดหู่อารมณ์เศร้าหมอง ให้กลายเป็นธรรมะให้เป็นข้อคิด ให้กลายเป็นความรื่นเริงเป็นความเบิกบานในธรรมะ นะให้ได้ อันนี้คือหัวใจสำคัญ